สนับสนุนโดย เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอล ตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
กระทั่งตอนนี้ก็ยังสอบไม่เสร็จอาจจะขยายผลต่อว่าจะไปถึงใครบ้าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่หนึ่งนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้อยู่กับคุณเอกลักษณ์ศรีสุขใสดิฉันกมลพรวรกุลค่ะ
คุณผู้ชมฮะปฏิบัติการเสี่ยแป้งที่อยู่บนเทือกเขาบรรทัดเจ้าหน้าที่ยังคงไม่ยุตินะฮะ
อืม
ถึงแม้ว่าจะโอ้โหหลายวันแล้วก็ตามสิบกว่าวันแล้วกับการปิดเขาบรรทัดแต่ก็ยังไม่เจอตัวเสี่ยแป้งแต่วันนี้อมรินทร์ทีวี
ค่ะ
ติดตามไปนะฮะคุณผู้ชมเพราะปฏิบัติการนี้เห็นบอกว่าไปเจอถ้ำปริศนา
อืม
แล้วเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจด้วยแล้วพบว่ามันเจออะไรบางอย่างแต่ก่อนอื่นผมพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยเพราะวันนี้พี่เก๋มีปฏิบัติการและเจ้าหน้าที่ปรับแผนกันใหม่
ใช่ การปรับแผนใหม่ครั้งนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่วันนี้ ไม่น่าไม่น่าจะอยู่ได้ น่าจะไปตั้งนานแล้ว
เออ ไม่น่ารอดอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ายังคงอยู่กับปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะฮะแล้ววันนี้เราลงพื้นที่ไปปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปจุดตรวจตรวจหนึ่งจุดหนึ่งแล้วบอกจุดเนี้ยสำคัญมากถ้าเสียแป้งยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัด
อืม อ่ะ
แล้วมีพรานเป็นคนนำทางอยู่เสียแป้งต้องอยู่ในจุดไหนจุดหนึ่งวันนี้อมรินทร์ทีวีเราลงพื้นที่ไปบนเทือกเขาบรรทัดกับเจ้าหน้าที่ไปเจออะไรบางอย่างที่น่าจะเชื่อมโยงกับเสียแป้งด้วย จะเป็นอะไรเดี๋ยวกลับมาติดตามพร้อมกันในช่วงหน้าพักครู่เดียวฮะ
Honda City โปรแรงส่งท้ายปี ใครเห็นเป็นต้อง oops เลือกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
หรือ Honda ช่วยผ่อน หนึ่ง ปี มูลค่า สี่หมื่นสองพัน บาท
Oops ต่อไม่หยุด อุ่นใจเพิ่มกับ Honda Exclusive Care มูลค่าสูงสุด หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
อุ๊บสุด ทั้งแรง ล้ำ ประหยัด ครบ
Honda City Oops ขนาดนี้ ใครก็อุบไม่อยู่
ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ยิ้มที่ perfect คือยิ้มให้สุดในแบบคุณ Colgate Optic White โอ ทู สัมผัสความอุ่นของ Active Oxygen ให้ฟันดูขาวขึ้น เริ่มต้นใน สาม วัน ยิ้มมั่น สวยมั่น
โปรแรงที่สุดแห่งปี ฉลองแบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งต่อที่ หนึ่ง ซื้อ สอง ฟรี หนึ่ง ต่อที่ สอง ของแถมจัดเต็ม ซื้อเลยถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ผมมีอะไรจะให้
อะไรเหรอ
แถแดน
อะไรเนี่ย
ใหม่เบนโตะรสซอสโคชูจัง อร่อยเข้มและรสซอสเผ็ดเกาหลี อร่อยเด็ด เบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
วันนี้พอแค่นี้นะ กำลังรีบไปค่ะ
เบลล่า สคริปต์ใหม่
มาดื่มแบรนด์
เฮ้ย อัดกันสักคุ้มเลย
คุ้มขนาดเนี้ยไม่แชร์ได้ไง เค เอฟ ซี Chicken Share เพียง เก้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โปรแรงที่สุดแห่งปี ฉลองแบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งต่อที่ หนึ่ง ซื้อ สอง ฟรี หนึ่ง ต่อที่ สอง ของแถมจัดเต็ม ซื้อเลยถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
Fisherman's Friend เป็น เป็นตัวเพิ่มดีกรีความสนุก และยังเป็นความหอมเข้ม สดชื่น ในชีวิตคุณ Fisherman's Friend จากอังกฤษ
ครั้งแรกของน้ำตบ boost ผิวดูกระชับจาก Eucerin ใหม่ Radiance Lift Boosting Essence ด้วย สาม พลัง boost ผิวดูกระชับและอิ่มฟูแบบ extra รู้สึก firm เห็นผลใน สอง สัปดาห์ Eucerin
กลิ่นอับเวลาตากผ้าข้ามคืนเหรอ ชมไม่กลัว ใช้ดาวนี่ใหม่ ด้วย Night Perfume Pearl ช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามคืน หอมประทับใจติดทนนาน ใหม่ ดาวนี่
สนับสนุนโดย ใหม่แทรกเตอร์คูโบต้าแอร์เคบินเปิดโลกความเย็นสบายคุ้มสยบร้อน กาแฟอาราบัตสปีด หอม เข้ม คุ้มค่า ท้าลอง
กลับมาคุณผู้ชมปฏิบัติการล่าเสียแป้งยังคงดำเนินต่อแล้ววันนี้ต้องระดมตำรวจมือดีเลยนะฮะจากส่วนกลางเองก็ดีและจากภาคใต้เองก็ดีสามจังหวัดขึ้นมาระดมปิดเทือกเขาบรรทัดเพื่อล่าตัวเสียแป้งเพราะหลายคนบอกเสียแป้งขึ้นเทือกเขาบรรทัดมีนายพรานชื่อพรานนกเล็กคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นำทางไปวันนี้อมรินทร์ทีวีไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดสยบศึกกับชุดฉลามทองของตำรวจ